ของ NARS ครับเดี๋ยวมีขึ้นรับรางวัลด้วยของ
อ่า
Product ของ NARS
อ่า
ครับ
ตัวนี้ตกของสำหรับนาเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
ผลิตภัณฑ์ของนาสำหรับนาเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับผลิตภัณฑ์อ๋อ
ผลิตภัณฑ์นา
นี้เป็น
เลยนะฮะ
สำเอ่อสำหรับนา
ไงบ้าง
ตัวนี้ก็ใช้มาใช้มาเหมือนกัน มันมีจริงๆ ใช้ตั้งแต่ foundation จนถึงแป้งเลยแป้งที่แบบคุมมันด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า
ก็ตอนนี้จริงๆ product ใหม่เขามีเอ่อนวัตกรรมของ Light Reflecting
อืม
ก็คือการดูดีทุกสภาพผิวเลย สภาพแสง
อ่าฮะ
ดูดีทุกสภาพแสง
ส่วนตัวนายดูแลตัวเองยังไงฮะ
ผมหมอถ้าไม่ถึงผิวใช่ไหมฮะ
เออเรื่องผิว
นอนเยอะๆกินน้ำเยอะๆใช่แล้วก็ใช้พวก skincare
อ่า
นะครับเพราะผมเป็นคนหน้าแห้งไงก็ต้องเติม
อ่า
skincare หน่อย แล้วก็เวลาออกมาข้างนอกก็ต้องมี makeup นิดๆหน่อยๆก็เราก็ใช้ NARS นี่แหละ
แต่หลายคนยังคิดว่า
นะนะนะมองเวลาตอบมองกลางลูก
อ่า
โอเค
แต่หลายคนยังคิดว่าสำหรับผู้ชายแต่ makeup มันไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่เลยอะจริงๆนะนาคิดว่ามีความจำเป็นไหม
จำเป็นครับ คือ สำหรับผู้ชายจริงๆ ถ้าถ้ายังไงมันก็ต้องมีรอยอยู่แล้วแหละ คือยังไงสภาพผิวเรามันต้องมีหลุมหรือมีผิวไม่สม่ำเสมอกันอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
รองพื้นตัวนี้ช่วยได้
อ่า
อ่าโอเคฝากเลยฝากเลยฝากเลยผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ครับลูก
ครับ ครับก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับของ NARS นะครับ เป็นทั้งรองพื้นนะฮะรวมไปถึง color เลย
ไม่เห็น เออได้
เป็นแป้งด้วยแป้งนางฟ้า
อ่า
อันนี้ก็เป็น product ที่ขายดีอีกตัวหนึ่งครับ
อ่ะอัปเดตเลยอัปเดตอัปเดตเป็นไงบ้าง
อุบัติเหตุอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
จมูกเรา
อุบัติเหตุอันนี้เหรอ
เออก็จะพูด
อันนี้ก็ใช้ NARS ปิดเหมือนกันนะ นี่
<laughs>
<laughs> คือตอนนี้มันยังแดงอยู่เลย คือผมมาเอาดำน้ำลงไป แล้วก็เอาหน้าไปขูดกับสระน้ำพื้นสระน้ำ
อ่าดำเพื่อ
เพื่อ
อยากดำ
ไม่แต่เราเราไม่รู้ระยะเหรอว่าพื้นสระมันขนาดไหนดู
<laughs> ผมไม่ได้ใส่แว่นตาไง ผมไม่รู้ว่าพื้นมันอยู่ตรงไหน
อ่า
มันลึกแค่ไหน ผมก็เพลิน
อ่า เออ
ถากเข้าไป
จมูกเราก็โด่งซะด้วยสิ
ห้าห้าเข็มเลยเหรอ
ห้าเข็ม
เลือดอาบ
เราไม่ได้เย็บวันแรกนะคือเว้นมาอีกวันหนึ่งเพราะคิดว่ากะว่าไม่เย็บ
อ่า อืม
ช่างมันปล่อยมันติดกันน้ำแล้วก็ลงทะเลเล่นเซิร์ฟต่อ
อ่า นี่เก่ง
แล้วมีหมอที่หาดอะเจอหมอพอดี
เออเออ
หมอเขาบอกขอดูแผลหน่อย
เออ
หมอบอกไปเย็บเถอะ <laughs> เดี๋ยวหน้าเป็นหลุม
อ๋อ มันมันไหลเยอะไหมมันเหมือนว่า
ใช่ ตอนนั้นมีเลือด
เพราะเพราะเนื้อมันหาย
ตกใจ
โชกเลยไหม
ไปเลย
โอ้โห
เนื้อมันถากหายไปเลยแล้ว
เออ
ต้องเย็บเอาแบบข้างล่างอะดึงขึ้นไปปิดข้างบน
อ่าฮะ
อ่าฮะมันเนาะ
ตอนเย็บแรกๆจมูกก็จะเชิดขึ้นนิดนึง
อ๋อมันนอยหรือเครียดอะไรไหมแบบมันต้องเสียโฉมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่เลย
<laughs> มันก็สนุกดีอ่ะคือ
เออ
ตอนหลังจากผมกลับมา แล้วต้องไปถ่าย เอ็ม วี ของพี่เล็กกิซี่คาเฟ่เขาชอบ character มากเลยแบบแปะแปะ
อ๋อ bad boy bad boy
เอ อ
มาได้ได้งานมาอีกเอา
แปะ ได้ไง <laughs> ได้ character ไปอีกอะไรเงี้ย
แต่จังหวะนั้นเราไม่เราไม่รู้สึกเจ็บหรืออะไรเลยเหรอนะ
มันน่าจะชาพี่ เออกำลังสนุกอยู่ด้วยมั้ง
อ่า
เห็นในคลิปในไอจีไหมว่าแบบขึ้นมายังขำอยู่เลยอ่ะ
อ่า
อ่า
อืม ไหลไหลเยอะไหลเยอะ ไหลสักพักหนึ่งก็เริ่มแบบเออเริ่มเจ็บละเริ่มแบบไปล้างอะเริ่มแบบ ไม่ห้าวละ
อ่า
เราต้องต้องระมัดระวังตัวอะไรต่อไปเวลาจะทำมากิจกรรมอะไรแบบนี้
ก็คงเหมือนเดิมแหละครับ
เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ดเลยเหรอ
เล่นเหมือนเดิม
คงเล่นเหมือนเดิมนะมันด้วยความสนุกอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวมีแผลอะไรมาเดี๋ยวจะมาอัปเดต
ค่อยมาใหม่แล้วแล้วนี่คือมันจะแบบหายเป็นปกติโดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมเลยเหรอหรือว่ายังไง
ยังไม่แน่ใจเลยครับคือตอนนี้มันไม่นูนมากแต่ว่าเรื่องรอยสีมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันยังไม่รู้ก็ทาแผลไปเรื่อย
อันนี้พี่เขาเป็นนายหน้าอันนี้อยู่ อ๋อรอก่อน
ๆหลังไมค์แล้วกันนะหลังไมค์หลังไมค์ผมหน่อย
บอกมา
ผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยอ่ะเออเดี๋ยว
อ๋อไม่รู้เรื่องไม่รู้ อ่ะรอให้มันก่อนค่อยว่ากัน
บอกเออใช่
อาถามเรื่องงานบ้างนะเป็นไงบ้างช่วงนี้มีซีรีส์มีอะไร
งานช่วงนี้ก็มีซีรีส์ครับถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งเอ่อถ่ายกับอิงฟ้าชาลอต
มาอ่าฮะ
ใช่ก็เพิ่งถ่ายเมื่อคืนนี้เหนื่อยมาก
อ่าฮะ เออ
หยดฝน
อืมหยดฝน
เรื่องเรื่องนี้เป็นไงครับบทบาทในเรื่องเป็นไงฮะ
อ่า หยดฝนกลิ่น
กินเสนียม
กลิ่นสนิมถูกแล้วใช่ไหม
กินเสน่ห์ อ่า
โอเคหยดฝนกลิ่นสนิม
อ่า อ่า
อือฮึ
เรื่องนี้เป็นไงฮะตัดสินใจรับเพราะว่าอะไร
เอ่อ นักแสดงด้วยทั้งอิงฟ้าชาลอตแล้วก็นักแสดงร่วมอื่นๆแบบน่าน่าเล่นด้วยมาก แล้วก็ตัวบทเนี่ยมันก็มีความซับซ้อนนิดนึงอะไรเงี้ยอืม
อ่า
เดี๋ยวรอดูในเรื่องดีกว่าน่าจะพูดเยอะไม่ได้อะไรเงี้ย
มันเป็นซับซับซ้อนในเรื่องของเส้นเรื่องของตัวละครหรือซับซ้อนในเรื่องของอารมณ์ของตัวละคร
ตัวอารมณ์เลยเพราะว่า background เขา มีเขาเรียกอะไรมันเจอปัญหามาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็มาสะท้อนออกนะปัจจุบัน
อืม
อืม
ตรงนั้นมันยากไหมนะเพราะว่ามันอารมณ์มันต้องซับซ้อนขนาดนี้
พูด ยากยากนี่ผมไปเรียนการแสดงเพิ่มอะไรเงี้ยด้วย
อ่า
เออแต่ก็ดีเป็นเป็นจุดที่ทำให้เราได้ ได้ไปหาอะไรใหม่ๆหาความรู้ใหม่ๆเข้าตัวหาเครื่องมือใหม่ๆเข้าตัวด้วย
ไม่อ่า อ่า ได้ challenge ใหม่ๆเราเรามีความกังวลเรื่องเรื่องงานเรื่องอะไรมากที่สุดสำหรับ
ได้สอนอะไรใหม่
ในซีรีส์
ซีรีส์เรื่องเนี้ย
ๆนี่แหละไอความซับซ้อนของตัวละครตัวนี้แหละ
ก่อนเรื่องนี้เลยคือ
เออ
ใช่
ที่กังวลมากที่สุด
ใช่กังวลครับ
เป็นยังไงบ้างทำงานกับอิงฟ้าชาลอต
เออได้ความฉาก
ดีฮะน่ารักมาก
เออ
แบบรั่วกันหมดเลยแบบตลก
แต่แต่
ทำงานในงานในทีมแล้วตลก
เออ
แต่เขาขึ้นชื่อเรื่องการความสามารถด้านการแสดงนะอิงฟ้า
ใช่เก่งมาก
อืมทุกคนบอกทุก
เออ
เล่นแล้วแบบโปรมากเล่นเล่นด้วยแล้วแบบรู้สึก
คนยม
คือเราก็รู้สึกไปเขาก็ไปแล้วมันก็ไหลไปด้วยกันอะไรเงี้ย แบบคัดแล้วแบบเอ้าเมื่อกี้เราทำอะไรกันไปวะอะไรเงี้ยเออ
อ่า แสดงว่าเขาส่งให้เราดีมาก
ส่งดีมาก ใช่ แบบดี
เราเรามีเกรงเกรงเรามีเกรงเกรงเขามาจากฉายาของเขาเรื่องความสามารถในการแสดง
แรกๆคือตอนอ่านบทกันอ่ะรีทูกันอ่ะก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันมากแต่พอแบบไปอยู่ในกองแล้วได้สนุกไปเล่นด้วยกันไปอะไรด้วยกันมันก็อืม
อ่า
โอเคละ
เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างคุณ
จอยครับ ก็ เรื่อยๆครับ
อืม
เรื่อยๆคือ
<laughs> เออ
เออ
เท่ากับ
เรื่อยๆเท่ากับว่าก็มีคุยๆบ้างอะไร
ครับ
เอ
เงี้ยอืม
อ่ะ
อ
คุยคุยกับคุยกับใครก่อน
กี่คนคุยกี่คน
เออ
ไม่เอาไม่บอกไม่บอก
คุยกับใครก่อน
คุยกี่คน
ไม่เอาไม่บอกไม่บอกไม่บอกว่ากี่คน
มันมีกระแสมันมีกระแสข่าวแพรมแพรม
คือจริงๆเรื่องนี้ผมไม่ค่อยอยากพูดเลยเพราะว่า
ทำไมล่ะ
เออ
เนี่ยที่มีไมค์จ่อผมเยอะขนาดเนี้ยเนี่ยครั้งแรกนะ
อ่า อ่า
อ่า
คือถ้าผมพูดไปแล้วแล้วผมไม่มีไมค์จ่ออีกแล้วอ่ะ
อ่า
มีสิ
มันจะเยอะกว่านี้
มันจะเยอะกว่านี้
สิ่งเนี้ยมันจะถูก record ไว้ไง
เออ
แล้วผมไม่มีโอกาสมาแก้ตัวไง
อ่ามันจะเยอะกว่านี้เธอเธอเธอต้องแพรมแพรมมาก่อน
จะมีเยอะกว่านี้เหรอ
คุยคุยนานคุยนานไหมคุยนานไหม
อะไรนะ
คุยนานไหม
มันมีกระแสข่าวมา
สักพัก
อ่า
แล้วแล้วทีนี้คนที่เขาจับเราจิ้นกับโยชิเขาจะเสียใจไหมอ่ะ
จิ้นกับโยชิยังไงคะ
อ๋อ ก็ ไม่รู้หรือว่า โยชิหรือเปล่าไม่รู้
อุ้ย
อ่า
ไม่รู้
ตอนตอนลงคู่จิ้น
<laughs> ไม่
เราไม่
เนี่ย
ทำไม
บอกดีกว่าเราเราไม่เราไม่อัปเดตตรงนี้ดีกว่าเพราะว่า
อ้าว
เดี๋ยวเราเราไม่มีพื้นที่มาแก้ข่าว
อ๋
ใช่
ทำไมล่ะ
อ
เดี๋ยวเราติดตามใน ไอ จี แล้วกันเดี๋ยวจะมีอะไรอะไรออกมาเรื่อย
แต่ความรักคนที่คุยนี่คือยังไงคะ
ๆอะไรนะฮะ
คนที่คุยนี่คือยังไงคะ เป็นคนในคนนอกวงการหรือยังไง
ยังไงคือยังไง บอกแล้วไม่อัปเดตดีกว่าไม่เอาดีกว่า
กับกับกับโยกับโยชินี่คุยบ่อยไหม หมายถึงเรื่องงงเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุยบ่อยไหม
ใช่คุยเรื่อยๆ คุยกันอยู่เรื่อยๆ
เคยไปดูหนังด้วยกันไหมเคยไปดูหนังด้วยกันไหม
คุยอยู่เรื่อย
แน่ไม่เอาไม่บอก
เคยบอก
ถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวมันมีรูปหลุดมาแล้วเดี๋ยวก็เห็นเอง
อ่ะแต่พี่คนนี้เห็นมา
อ่า
ๆมันเยอะมัน
แต่ถ้าไม่หลุดก็ก็แสดงว่าไม่มี
พี่คนนี้เห็นมาที่เดอะมอลล์บางกะปิ
มันมันเยอะแล้วไงรูปเราอ่ะ กับโยชิอะมันเยอะแล้วมันเยอะแล้วมันไม่น่าหลุดแล้ว
เออ
ไปเจอตอนไหน
ก็ไม่เรียกว่าภาพหลุดแล้วเขาไม่เรียกว่าภาพหลุดแล้ว
<laughs> เออ
ไม่เอาเราไม่พูดสถานที่
เออ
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 มันรู้สึกยังไงบ้าง
อาจจะเจอวันนี้ก็ได้ตอน
รู้สึกยังไงที่คนจับจิ้นเรากับโยชิ
เออเขาเขาโฟกัสเราอะเรื่องกับโยชิอะ
ก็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 ดีนะก็ไม่ได้รู้สึก แย่อะไรก็ดีอืม
โยชิเป็นคนยังไงบ้างในสายตาเราน่ารักไหม
ชีน่ารัก
เออ
ก็ โหเขาน่ารักขนาดนั้นนะเนาะ
ทำไมพูดถึงเขาเราต้องยิ้มอ่ะ
สเปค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 ตรงให้กับสเปคตรงกับสเปคเราไหม
ก็ตรงแหละ
เอ่อมันอะไรอะไรบ้างในตัวเขาที่ตรง
เออ ก็เยอะอยู่นะแต่
อาทีอาทีหน่อยสิ
ไม่เอาไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า ต้องการอะไรต้องการอะไร
สถานะว่าอะไรเออเราพี่เขียนขาเขาเขียนว่าอะไร
สถานะ
ยังโสดอยู่ยังโสดอยู่ยังโสดอยู่
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
กับโยชิเหรอ
ก็เขาจะได้เอาไปจิ้นต่อจะได้มีงานคู่ไง
เออ เออ
เพื่อนสนิท
จะได้มาออกมาพูดอีกรอบนึง
เพื่อนสนิทโอเค
ใช่เอาเพื่อนสนิทแล้วกัน
แต่ก็ยังโสดอยู่สำหรับเรา
ยังโสดอยู่
แต่มีคนคุยเออ
ก็ไม่รู้คนไหนไง
เอาไม่คุณหลายคนคุณหลายคน
ไม่ได้คุยหลายคน
โสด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 อ่ะเอาหมดแล้วอ่ะถามเรื่องน้องชาย
นั่นแหละเออก็โสดโสดอยู่นะฮะ คือ
ไปไปไปเล่น เอ็ม วี กับโยชิมาเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีดีดี happy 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 มาก
หรอ จะ
happy ทั้งตอนถ่ายทั้งตอนที่มันออกมาแล้ว
จะ อืม
feedback ดีอะไรเงี้ย
อืมจะมีงานคู่กันอีกไหมจะมีทำอะไรด้วยกันอีก
น่าจะมีเรื่อยๆครับ
เออ
อืม ก็มีคุยคุยกันอยู่แบบว่า
คุย คุยคุย
งาน
อ๋อคุยงาน
คุยคุยงานกันอยู่
นอกเรื่องไม่มีคุยกันเลยเหรอ มี
ไม่บอก
<laughs> เคยเคย เคยบอกฝันดีไหม
<laughs> อะไรนะ
เคยแบบคุยแล้วบอกฝันดงฝันดี
ก็ก็มี ไม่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 รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะโอเคโอเค
มามาให้น้องไปทา cushion
เออ
โอเค
เหงื่อออกหมดแล้ว
มึงเนี่ย ทำไมเธอต้องหน้าแดงด้วยเนี่ยหน้าแดงเนี่ยเออหน้าขึ้นเหลือเลยเนี่ย
ลิฟต์เขานี่หมดเลย
ให้พี่เอไปใช้เวลาแกะก่อน ไปแกะก่อนเดี๋ยวอันอื่นจะได้ถือง่ายๆ
ดราม่าแน่เลย
ไม่ต่อ อ่านะภาพตกค่ะอ่ะภาพ thumbnail ภาพ thumbnail ต้องหล่อๆด้วยนะเออภาพ thumbnail